สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวเช้านี้นะโสสิพาไปเอาต้นหมามุ้ยฝรั่ง ตำแยฝรั่งอ่ะล่ะเขาเจ้าเอิ้นมาเฮ็ดชาตอนเช้าๆนะคะ ต้นอันนี้ไผกะซังพี่น้องถืกปุ๊บนี่แม่นหาแดงแม่นหาคันแม่นหาแสบเลย เด็กน้อยเป็นปามเลยแหละ ผู้ใหญ่ก็คือกัน แต่เขาเจ้านิยมเอาไปเฮ็ดชาหรือเฮ็ดซุปเฮาไปเบิ่งว่าหน้าตามันเป็นไดเนี่ยพี่น้อง เกิดอยู่ทั่วทีปทั่วแดน <laughs> หลายคักเบิ่งดูพุ่นน่ะอยู่สวนนี่เขาเจ้าขุดรากขุดโคนถิ่มเลยพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะเต็มเห็นบ่ที่เป็นพุ่นน่ะเป็นพุ่มๆอยู่มันหยังเลยนี่ต้นอันเดียวกันเบิดนี่นะคะ ต้นอันนี้เด้อคันสิมาเก็บนะคะ ต้องใส่ถุงมือบ่ซั่นล่ะแม่นหาแดงเบิดเลยพี่น้องสอดถุงมือพุ่นเด้นี่ส่ำใดส่ำหนึ่งนะอ่ะเฮามาตัดตัดไปไปเฮ็ดชานะคะนะคะ เลือกเอาเลยพี่น้องซะแม่นมันหลายคักหลายแน่ แต่ว่าถืกมือบ่ได้นะคะเนี่ย นี่นะคะ เก็บเขาเจ้าเฮ็ดชานะคะ สรรพคุณมีหลากหลายอย่างนะคะ ตัวนี้นะคะ ปวดหัวคลายเครียดได้พร้อมอ่านี่เฮาก็ได้แล้ว เห็นบ่ว่าต้องซื้อต้องหานะคะน้ำโสกสิมีน้ำร้อนที่โสต้มไว้แล้วนะคะ แล้วเฮาก็ล้างใบมะมุยใบตำแยฝรั่งนะคะ ใส่ลงไปร้อนๆ เห็นบ่คะ ชาแบบบ่ได้ซื้อหา แต่บอกเลยว่าสรรพคุณนี่ดั้งเดิม แต่โบราณเขาเจ้าสิดื่มแบบนี้สำหรับคนที่เขาเจ้าแบบว่า เอ่อหาเก็บเอาในสวนเลยพี่น้องสบาย นี่นะคะ ดื่มชาตอนเช้า ลองเบิ่งเด้ออยู่เมืองไทยร้อนๆบ่แน่เด้อาจสิดีนะคะ ขอบคุณจ้าที่ติดตามนะคะหวัดดีจ้า